มึงลงสื่อได้บอกว่า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม
โอ้มึงปั่นเนี่ยก็สิปั่นไหนว่าอะไรแบบ
ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม มีแต่เงินซื้อรถนะบ่เงินซื้อแฟบบ่มีบ่
เออ
โอ้ย มาฮอดจอดเถิ่งแล้วครับผม โอ้ จกจระบีบ่มีแฟบจกแนวใด เจ้านาย เฮ็ดดี
ยกกระเป๋า
มีอยู่บ่ คันบ่มีสิไปซื้อมาให้
ไปไปซื้อมา
<coughs> ว่าบ่อยากลงมาล่ะพี่น้อง เพิ่นคุมลงมาครับผม คันบ่มาก็ถ้าบ่มีเงินใช้งวดพอได้ยืมเพิ่นนะครับผม ก็สิได้ลงมาก็ได้ <laughs> โอ้ สีใหม่ครับ สีใหม่ คนจั่งใดไปมักสีเขียวแท้พี่น้องเอ้ย เห็นเฮ็ดสีม่วงก็เฮ็ดสีเขียว โอ้ โอ้ เบาะรถเพิ่น เฮ็ดดี แม็กก็เปลี่ยนใหม่ คนบ่อึดเงินครับ มาฮอดจอดเถิ่งแล้วครับผม ตอนเช้าๆนะครับผม กำลังเป่ากองอัดจระบีนะครับพี่น้อง โอ้ ใบมีดต่างกันหลายครับผม สูงต่างกันหลายนะครับผม หลายเติบ
อยู่หน้าใหญ่ดีดีนะ
ต่างกันหลายเติบนะครับผม
บ่มีดอกกูหาอะไร
ตอนใดสิดึงกันให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ท่าเบิ่งเพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่
เรื่องนี้แหละ
กล้าอยู่บ่ กล้าบ่
มอง
อู้ พอปานนั้น <coughs>
เอาเงินไปวัด
หมา สี่หรือหกสิบ
คนผูกใหญ่แบบตัวหกนี่มาซ้ำนี่บ่
โอ้ย ส่ำมันก็ดีแล้วตั่ว
ไม่ได้นี่
เบิ่งพี่น้อง หม้องไว้เครื่องมือให้เพิ่นนะครับ หม้องนอนหม้องนอนครับผม นะครับ สาวแหล่ ฮอดแต่คืนพู้นนะครับผม บ่ได้ถ่ายนะครับผม มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหยังก่อนนี่ เจ้านาย เจ้านาย มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ก็ว่าเฮ็ดงานพร้อมเข้ามาเนี่ย
โอ้ย เฮ็ดดี ขี่รถมาหกสิบเจ็ดสิบโลสิพาไปเฮ็ดงานสองพันห้า เอาจั่งซี้ติ แล้วเราสิเมือ เมือซะก่อนจั่งสิลงมาใหม่
แล้วแต่ บ่ฮอดไปเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตัว
อือ โอ้ เว้าดี
คือบ่ถามซะก่อนว่าสิพาไปเฮ็ดงานก่อน
ก็บ่ได้ถามแหล้ว ผู้ว่าเหมางานไว้แสนสองแสนว่าซั้น
โอ้ยบอกแล้วได้ก็ให้รอโทรศัพท์
ก็ ก็ตาตี่ลงมาตั่ว เห็นอยู่ตั่วบักเขียบสุก ตามันตี่เดะ สิไปเป่ามันเฮ็ดหยัง จักหน่อยฝุ่นก็เกาะ เบิ่งสิครับ โอ้ย้อนแสงแล้วบัด เห็นบ่ล่ะพี่น้องโอ้ใบมีดสูงกันหลายเติบนะครับ บ่แม่นสามสี่นิ้วอยู่บ่ครับผม
โอ้ยบ่มีดอก
ประมาณนั้นนะครับผม
แม่นแล้วมันเปลี่ยนใบมีดใหม่
ผม ผมว่าแบ่งหกสี่พอดีนะครับ โอ้ยอย่ามาเป่าใส่รถหลายล้างแล้วใหม่ๆนี่ เป่าออกให้ลูกพี่แหน่ จักสิเป่าอิหยัง อู้ กระติกน้ำมีอยู่เด้ออยู่นี่ติกหนึ่ง รถได้จักเดือนนะคัน ปีจักเดือน ปีสิบเดือนนี่เนาะออกเมษา รถปีสิบเดือนครับกับรถสิบเอ็ดเดือน ประกันประกันเบิดแล้วแม่นบ่นี่
มันเบิดไปแล้วเนี่ย
<laughs> ประกันเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
มันบ่เบิดก็ซ่อมเองคือเก่าหั่นน่ะ
โอ้ ตอนมีประกันก็ได้ตัดท่อนเองคือเก่านะครับผม เพราะว่าเพิ่นเงินหลาย อิหยังบัด
มันบ่มีแบต
อิหยังบ่มีแบต
เอาไงล่ะ
โอ้ยคักกว่ารถขายสติกเกอร์พี่น้อง
อืมแนวของเพิ่นนั่นนะ
ไสบ่มีเดะ ไปเถิดยามใดสิพาไปเฮ็ดงานก็อยู่นี่ อย่าเป่าอย่าเป่าเป่าก็เอารถไปเป่าหม้องอื่นสิเอารถมาเติมน้ำมัน กวอกวอกแวกแวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิสั่งบ่าวอุบลนวดเอาอยู่ เพิ่นว่าสิพาไปเฮ็ดของบ่าวอุบลบ่ครับบ่าวสกล
สิว่าขี่จักยี่สิบโลเลยนะ
โอ้ เฮ็ดดี พ่อใหญ่แขวซวกก็บ่อยากมาถ่ายคลิปจ้างไปถ่ายโอ้เฮ็ดดีพ่อใหญ่ห่านี่ก็ได้ <coughs> เฮ็ดหยังอีกช่าง โอ้พอซื้อใส่ใหม่แล้วล่ะ ปานนี้สิขายหางสี่หมื่นห้าหมื่นโอ้เขาก็บ่ซื้อแหล้ว หางนี่ยังขายอยู่บ่หางนี่
บ่
เนี่ย สามมื้อดีสี่มื้อร้ายสิส่งไปอยู่นำกันอยู่ เดี๋ยวก็ขายเดี๋ยวก็ว่าบ่ขาย
ส่งไปเข้าไป เออ
<laughs> จัก <laughs> เพิ่นนี่มีหน้าที่อัดแต่จาระบีอย่างเดียวนั่น ผ่านจั่งใดมาใบใหญ่นะครับผม ส่วนคันนี้เบิดแล้วครับ ฤดูกาลไถไร่น่าจะได้เปลี่ยนออกนะครับผม ถามเหียเงินให้เพิ่นใบละพันก็บ่เอาพี่น้อง เปลี่ยนกันติใบละพัน สองใบสองพัน เซาซะช่างเลียบบ่บ่แล้วดอกเบิ่งแล้ว <laughs>
โอ้
โอ้เฮ็ดดี
เฮ้ย
อิหยังเนี่ยนี่ ก็จะ
โอ้ย
จ่มพุ่มๆพ่วยๆแต่เช้าเลยอาการเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
ตกอยู่ในเว้ยบ่มีเจระบี
จระบีก็บ่มี
บ่มีครับ
โอ้ยมันก็เกินไปเจ้านาย
อยู่ไหม
ไปอยากไปเฮ็ดงานน่ะเด้เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดงานนี่บ่ได้มาเล่นนี่ โอ้ ซื้อโซ่ใหม่อย่างดีพี่น้อง จักอิหยังเป็นหยังครับผม พู้นน่ะ คือบ่เฮ็ดคือตอนใหม่ใหม่แหน่ จักน้ำหูน้ำตาจักอู้ เบิ่งบ่ได้ดอกครับผม
บอกไว้เลย
รถแรงครับ
เฮ้ยเจระบี ไม่แม่นว่าหรอ
คันนี้บ่ทันมีหม้องรั่วหม้องซึมนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่ง โอ้ปั๊มซัตเทิลเพิ่นอยากซึมนะครับคัน มีแต่ปั๊มซัตเทิลนะครับซึม ซึมเป็นลางเทื่อครับ อัดเฮ็ดหยัง อัดในรอบเดือนบ่นี่
รอบปี
โอ้
นี่เขาอัดคู่มือรถดูดิน ว่าอัดแดดไปส่งไม่ไหมนอนละ
แต่ใหม่ใหม่นี่ผมบอกให้อัดบ่มีอัดเดะพี่น้องอาทิตย์ละเทื่อก็ยังยากครับ
เสียง รถไฟเขาก็อัดมาให้แล้วตัว
อัดให้ลูกพี่มันแหน่ อย่าเอออย่า <coughs> ขวางคักเนาะคนโอ้ยโอ้ย
แล้วสมพงษ์ ไม่รอเลย
มาหากันยามใดนี่บ่ฮ้ายก็ด่ากันคือเก่าครับ มันเป็นสไตล์เลยพี่น้อง
คนปลาเนี่ยอย่าง บ้านนั้นก็มากอาจารย์ตอบอาจารย์ตอบ
ว้าย
ไม่เห็นตัวจริงครับผม
บ่มักจั่งใด
ต้มที่ที่ตายเลยพี่น้องไม่เคยเห็นอะไร
เอ้า จ่มต่อมีปากเว้ย พู้นว่าแม่นรถขายสติกเกอร์พี่น้องเอ้ย
พวกเจ้าขายยัง
ขายโอ่ง <laughs>
รักเขารัก
ได้ไถอยู่บ่คืออัด หางก็ไถบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
หางนั้นก็ใหม่เขาก็อัดมันที่พี่ตัว
หางขากกไม้ครับมาไถดินแข็งนี่บ่เข้าเดะหางตัวนี้เฮ็ดดี
เป็นอิหยังวะ โอ้เหี้ยขนาดนี้
ป่านนี้สิขายสี่ห้าหมื่นครับผม เบิ่งแหน่
ก็จมอีกตอนนี้เนี่ย
โกงบ่แม่นคันธนูครับ ถอยหลังเข้าไปตีกกไม้น่ะ
ไป มันยี่ห้อของมัน
โอ้ มันเป็นทรงของมัน สิไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ครับพี่น้อง อะ เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนนะครับ เจอกันหน้างานครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ